ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่โจ้ Channel อ่านำเสนอคลิปเนาะค่ะเนาะ อยู่ที่หาดสอค่ะ ทะเลหาดสอสัตหีบนะคะสัตหีบชลบุรีจ้า จะขอพามาชมตะวันตกดินเนาะค่ะตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าอยู่ที่ห้าโมงสี่สิบห้าสิบกำลังจะหกโมงเนาะค่ะ ตะวันสวยมากเลยจ้าพี่น้องค่ะ ตะวันสวยมากเลยนะคะนี่ ตะวันกำลังจะตกดินจ้าพี่น้องจ้า แม่โจเอาคลิปเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากด้วยจ้าเด้อ อยู่ที่ทะเลหาดสอนะคะ บรรยากาศ
ผมก็ปุ๊บกระโดดมาเลย
สวยมากเลยค่ะพี่น้องจ้า ช่วงใกล้จะหกโมงนะคะพี่น้อง เสียงน้ำทะเลเนาะค่ะฟังเสียงคลื่นเสียงบรรยากาศธรรมชาติที่ทะเลเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีบรรดาผู้คนมาเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้องเมื่อกี้ก็มีน้องลิงด้วยเนาะค่ะเป็นลิงป่า เพราะว่าหาดสออยู่ในป่าเนาะค่ะ ในส่วนของค่ายทหารที่อยู่ในป่า อยู่บนเขานะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็จะมีลิงนะคะอยู่เป็นเยอะมากเลย นี่ค่ะเขาจะอยู่น้ำป่าแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้มาก็เจออยู่นะ หนึ่งตัว ย่านหลายเนาะค่ะย่านลิงตัวใหญ่ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ้งเนาะค่ะเก็บตะวันเนาะค่ะ เก็บตะวันนะคะที่ ทะเลหาดสออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ บรรยากาศดีๆเนาะค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเพลินๆกับแม่โจได้จ้า ทรายก็สวยงามพี่น้อง สีสวยสวยค่ะสีเป็นเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ทรายสวยสะอาดน้ำทะเลสวยเนาะค่ะ sunset เนาะค่ะหรือว่าเรียกว่า sunset หรือว่าคลิปเก็บตะวันจ้า ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ โจพาเที่ยวทะเลเนาะค่ะพามาชมบรรยากาศ sunset หรือว่าช่วงเก็บตะวันเนาะค่ะตะวันตกดินเนาะค่ะ อยู่ที่หาดสออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณ ทุกการติดตามรับชมส่งกำลังแรงใจนะคะ ขออวยพรให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะพี่น้องขอบพระคุณมากมายค่ะขอสวัสดีจ้าบ๊ายบาย